สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า ตื่นเช้ามาพร้อมกับโพสต์โพสต์หนึ่ง ซึ่งในความคิดของข้อยเป็นเรื่องที่น่าตกใจคือกันเด้พี่น้อง เพิ่นโพสต์ว่า เราอายุ 13 ปี ดูแลตัวเองได้ แฟนเราอายุ 12 ปี ไม่เข้าใจทำไมเวลาไปเที่ยวกับแฟนพ่อแม่ถึงชอบกีดกัน ชอบไม่เข้าใจ ข้อยงงพี่น้อง บางทีอาจจะเป็นความเข้าใจยังไง ข้อยก็บ่เข้าใจเขาคือกัน เขาโพสต์จั่งซี้ เขาหมายความว่าจั่งใด คือข้อยงงแหม อายุ 13 ปีกับอายุ 12 ปี บ่ผิดที่พ่อแม่สิเป็นห่วง ห่วงอิหยัง ห่วงอนาคตข้างหน้าว่าสิเป็นแนวใด ฮู้อยู่ดอกว่าเป็นเมนส์กันแล้ว ฮู้อยู่ดอกฮอร์โมนกำลังพลุ่งพล่าน เด็กน้อยกำลังแบบเนาะ แต่ก็อย่างว่าแหละ บ่ผิดที่ว่าพ่อแม่เขาสิห่วง แค่ความคิดตรรกะในการโพสต์ลงเฟซบุ๊กเนี่ยก็น่าห่วงพอแรงแล้ว อย่าให้ไปเว้าฮอดอย่างอื่นเลย หลายคนคอมเมนต์ในทำนองว่า อายุ 30 40 ปี พ่อแม่ยังห่วงยังโทรตาม เนี่ยเป็นเรื่องปกติของจิตใจของคนเป็นพ่อเป็นแม่ แต่สำหรับตัวข้อย ข้อยบ่เข้าใจจิตใจของเด็กน้อย ข้อยมีความรู้สึกว่า 12 ปี คุณบ่ทันได้มีงานมีการ เรียนก็บ่ทันจบ เฮ็ดหยังก็ยังบ่ทันเป็นจักอย่างเลย นอกจากใส่เสื้อผ้าเองเป็น สำหรับในมุมมองของข้อยนะ เด็กน้อย 12 ปี 13 ปี ลางคนเฮ็ดกับข้าวกินเองยังบ่เป็นเลย เว้าก็เว้าเถาะ เสื้อผ้าไปโรงเรียนนี่ เซาให้พ่อให้แม่รีดให้ละไป จั่งมีความคิดว่าเจ้าของนี่ โอ้ ดูแลตัวเองได้แล้ว ดูแลตัวเองได้แล้ว หมายความว่าคุณบ่ได้ขอเงินพ่อเงินแม่ไปโรงเรียน เฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินเอง ใช้ชีวิตด้วยตัวเอง บ่แม่นว่าทุกสิ่งทุกอย่างยังแบมือขอเงินพ่อแม่แล้วบอกว่า ตัวเองยืนได้ด้วยตัวเองแล้ว ช่วยเหลือตัวเองได้แล้ว ช่วยเหลือตัวเองหมายความว่าไปเข้าห้องน้ำเยี่ยวเองได้ก็สิว่าเจ้าของใหญ่แล้วซั้นติ อันนี้คือคำถาม คือในมุมมองของข้อย ข้อยบ่เข้าใจตรรกะความคิดว่าเขาคิดอิหยังอยู่ แค่ว่า 13 เด็กน้อยแม่หญิง 13 กับผู้ชายอายุ 12 คบกันนี่ก็ยังแบบ อะ puppy love เนาะ เฮาก็เข้าใจได้ในมุมมองนี่ แต่การสิว่าทั้งสองคนสิไปเที่ยว สิจับมือ สไตล์แฟนจ๋าอิหยังขนาดนั้นก็เป็นเรื่องที่พ่อแม่ต้องห่วงอยู่แล้วแหละ เพราะว่าเด็กน้อยเวลาพลาดมา มันดูน่ากลัวมากเลยเด้ สำหรับคนเป็นพ่อเป็นแม่ ถ้าพลาดท้อง อนาคตดับ ถ้าพลาดท้อง มันเป็นท้องที่ในวัยที่บ่สมควรเป็นอย่างยิ่ง มีอัตราเสี่ยงนู่นนี่นั่นเยอะแยะ หรือแม้กระทั่งบ่ได้ท้องไปเที่ยวกันโดยที่ว่าพ่อแม่บ่ได้ฮู้บ่ได้เห็น ไปเกิดอุบัติเหตุมานี่สิเป็นยังไง รักในวัยเรียนน่ะมันรักกันได้ รักกันในมุมมองที่ว่าดี ส่งเสริมกัน ซอยกันเรียน ซอยกันอยู่ในกฎในระเบียบของโรงเรียน พูดคุยกัน คิดว่าเด็กน้อยทั้งสองอาจสิอยู่ในโรงเรียนเดียวกัน จันทร์ถึงศุกร์จั่งใดก็พ้อหน้ากันอยู่แล้ว คุณมีเวลาพูดคุยกันเกือบทั้งวัน เรียนนำกัน ส่งเสริมกันดีกว่า บ่แม่นว่าสิจับมือแต่หนีเรียนไปเที่ยวอยู่นำกันออซอ แบบนี้มันบ่ไหว แล้วสุดท้ายเวลาอยากได้เงิน พากันไปเที่ยว ก็ไปขอเงินค่าน้ำหมอกน้ำมันนำพ่อนำแม่ หนำซ้ำบ่พอขอค่ากินค่าอยากอีก คิดจั่งใดจั่งว่าเจ้าของเนี่ยยืนได้ด้วยลำแข้งของตัวเองแล้ว ซอยเหลือเจ้าของได้แล้ว มันคืออิหยัง เอาตรรกะอิหยังมาคิด อันนี้ในมุมมองของข้อย ข้อยงง ข้อยสับสนในคำเว้าที่เขาต้องการสื่อสารออกมา หลายคนเนี่ย อายุ 40 50 แล้ว ลางเทื่อพ่อแม่ก็ยังติดตาม พ่อแม่ก็ยังโทรถามอยู่เลย ยามไปถอกไปเที่ยว ข้อยเว้าอีหลี ความเป็นห่วงของพ่อของแม่ บ่ว่าลูกสิอายุน้อยอายุหลายส่ำใด เพิ่นก็ยังเป็นห่วงอยู่คือเก่าหั้นล่ะ สิมาเทียบอิหยังกับเด็ก 13 12 บ่ว่าลูกเต้าสิเป็นแม่ญิงหรือพ่อชาย จั่งใดพ่อแม่ก็เป็นห่วงคือเก่านั่นแหละ เวลาพลาดพลั้งมาในวัยอายุน้อยๆ คุณคิดอีกบ่ว่าอีกจักปีคุณสิตาย ตราบาปบทเรียนน่ะ มันอยู่ติดโตไปจนตาย มันบ่ได้แบบว่า เอ้ย เพียงแค่เท่านี้แล้วก็หายไป เพราะว่าการที่โดนสังคม การที่โดนนู่นนี่นั่น มันอยู่เรื่อยๆ อะ จะบอกว่าเฮาอยู่ในสังคมบูลลี่ไหม มันก็ใกล้เคียงกับคำนั้น เพราะว่าเมื่อคุณพลาดอิหยังสักอย่างหนึ่งขึ้นมา แล้วมั่นใจว่าในอนาคต คนซุมเก่าๆ ที่มันฮู้เรื่องฮู้ราวคุณนี่ มันก็สิเอามาเว้าเอามาขายอยู่ตลอด บ่ว่าเรื่องราวนั้นสิผ่านมาเป็น 10 ปี 20 ปี หรือ 30 ปีแล้วก็ตาม นั่นมันคือตราบาป มันไม่ได้อยู่แค่ในใจของคนที่ประสบเหตุ มันอยู่ในคำเว้าของคนที่อยู่ในเหตุการณ์นั้น คนที่ต้องการขายคุณ คนที่ต้องการกระจายข่าวเสื่อมเสียของคุณออกไปข้างนอก อีกอย่างหนึ่ง 12 13 ปีเนี่ย มันบ่ได้บ่งบอกว่าคุณเป็นผู้ใหญ่แล้ว มันบ่งบอกแค่ว่าคุณเริ่มเข้าสู่วัยรุ่น แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างคุณก็ต้องพึ่งพาพ่อพึ่งพาแม่อยู่ ถ้าเกิดว่าคุณเกิดท้องขึ้นมาปุ๊บ คนที่จะต้องไปเซ็นยินยอมให้คุณ คือพ่อแม่ คนที่พาคุณไปโรงพยาบาลก็คือพ่อแม่ คนที่เลี้ยงหลานก็อาจสิต้องเป็นพ่อแม่อีกคือเก่า เนี่ย เขาถึงจ้ำจี้จ้ำไชกับคุณ เขาถึง เอิ้นว่าอิหยังล่ะ ป้องกัน เขาเอิ้นกันว่าป้องกัน ก็คือว่าบ่พยายามให้คุณกับแฟนคุณไปอยู่นำกันสองต่อสอง เพื่อป้องกันเหตุพวกนี้แหละ แล้วคุณอายุ 13 12 ปี คิดจริงๆ เหรอว่าจะอาศัยอยู่นำกันตลอดไปอีหลี พัปปี้เลิฟมันคืออิหยังที่แบบว่าน้อยคนที่สิได้อยู่เคียงข้างกัน มีแต่ว่าฮักแล้วก็เลิกแล้วก็จากกันไป ไปหาผู้ใหม่ แต่ถ้ามื้อใดคุณมีเด็กตัวน้อยๆ ออกมา สุดท้ายแล้วพวกคุณไม่ได้เลี้ยง น้อยคนสิเลี้ยง ที่เหลือให้ทวด ให้ยาย ให้แม่เลี้ยงทั้งนั้น แม้กระทั่งตัวเองที่ยังเรียนบ่ทันจบ สุดท้ายก็ต้องซมซานพ่อแม่เป็นคนหาเลี้ยง พ่อแม่เป็นคนส่งเสีย นอกจากสิส่งเสียลูกไปโรงเรียนแล้วยังต้องจ่ายค่าแพมเพิร์สให้กับหลานอีก บ่คิดเหลือโตนเขาแหน่บ่ บางทีตรรกะความคิดแบบนี้ มันก็บ่น่าสิมีได้แล้ว ต่อให้เป็นว่าธรรมเนียมของฝรั่งก็ตาม ฉันคิดว่า 12 13 ปีฝรั่งบ่มีการเฮ็ดแบบนี้หรอกนะ หรือแม้เขาเฮ็ดแบบนี้ สวัสดิการเขามันดีกว่าทางเฮา แต่สุดท้ายแล้วเด็กก็บ่ได้อยู่ในมือคือเก่า อนาคตคุณก็เสียไปเปล่าๆ ปี้ๆ คือเก่านั่นละ เฮ็ดอิหยังก็ให้คิดให้ดีๆ ข้อยเห็นโพสต์ในลักษณะแบบนี้ โอ้ เครียด บ่ทันได้เป็นพ่อแม่เขาเลย แต่หัวฟูก่อนเขาแล้ว